โอ้โหกินข้าวนอกบ้าน วันนี้ไปยันวัดตาจะยอดแล้ววกกลับมาใหม่
ผมมากินข้าว กูก็รู้
ของปลาเขาอร่อยเลยต้องวกกลับมา
ไม่อยากกิน เราก็มุ่งหน้าไปร้านเป็ดแล้วนะ
อืม
เฮ้ยมันได้อะ
กาซัดเป็ดเยาวราชเท่านั้นวันนี้ สุดท้ายก็มาปราบเซียนวันนี้ กูสั่งอะไรกินเนี่ยอ๋อต้มเลือดหมู
อร่อยเลย
อ้าวน้ำมาแล้วครับขอบคุณครับ
พ่อน้ำอะไรอะ
ฮะ
น้ำอะไร
เขาเรียกชาดำ
กินโย
ชาแบบนี้แน่แต่ว่าแม่ใส่นม
เอาปะล่ะ
ถ้าแม่ชาส้มนะ
ก็คือใส่นมตอนแรกมันเป็นชาดำมาใส่นม
หก กรกฎาคมหกสาม
กินแล้วมันจะไอ้นี่ฮะ
สิบจุดห้าศูนย์
ทำไมอ่ะ
เอ้ยเอามา
อะไรอะ
กะเพราถาด
ด้วย
เออ
ข้างนอกส่งสัญญาณบอยบอย เขาด้วยนะแม่จะกิน
เพราถาด
ตรงนี้ไม่น่ากิน